www.samulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
มีเกจิรูปหนึ่งซึ่งแก่งกล้า เรืองวิชาเชี่ยวพระเวทวิเศษขลัง คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับผมอาจารย์ชาติราชครูมารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ คลิปนี้นำเสนอสุดยอดวัตถุมงคลของพระเกจิขลังรูปหนึ่ง นั่นก็คือลูกอม เป็นลูกอมทางมหาเสน่ห์ชื่อว่าลูกอมช้างประสมโขลง หงส์ประสมกา พญาเทครัว นี่ชื่อยาว ชื่อยาวจัง เอ้า เรียกว่าลูกอมช้างผสมโขลงก็ได้ ของใคร ของพระเกจิขลัง หลวงปู่ครูบาผู้เฒ่า ผู้เรืองเวทวิทยาคมตำรับตำราไทยใหญ่ ครับผมกำลังหมายถึงหลวงปู่ครูบาออบันทิโต แห่งสำนักสงฆ์พระธาตุดอยจอมแวะจังหวัดเชียงใหม่ อ้าว ก่อนอื่นบอกกับคุณผู้ชมทุกท่านก่อนว่าบางท่านนี่อาจจะรู้จักครูบาออแล้ว บางท่านยังไม่เคยรู้จัก หลวงปู่ครูบาออเนี่ยในปัจจุบันนี้ท่านล่วงลับดับสังขารลงไปแล้วนะครับ ฝากทิ้งเอาไว้ก็แต่ของดี เป็นของวิเศษเป็นสมบัติทิพย์ มอบให้ผ่านต่อสู่ลูกศิษย์หลานศิษย์ หรือว่าท่านผู้มีบุญที่ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังเรื่องราวของหลวงปู่ ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังเรื่องราวของวัตถุมงคลของท่าน ก่อเกิดศรัทธาประสาทะนั่นหมายความว่าวัตถุมงคลเลือกเจ้าของ พระหลวงปู่ครูบาออล้วนมีเจ้าของตัวจริงทุกชิ้นทุกองค์ ที่บอกว่าเป็นเจ้าของตัวจริงหมายความว่าถ้าเกิดศรัทธาเช่าหาบูชา แล้วทำให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้น เป็นไปตามพระพุทธคุณที่หลวงปู่ครูบาออท่านแฝง ท่านทำท่านเสกฝากเอาไว้แล้วก็ ย่อมหมายความว่าท่านเป็นเจ้าของตัวจริงของวัตถุมงคลทิพย์ของหลวงปู่ครูบาอาจารย์ซึ่งรู้จริงสร้างจริงเก่งจริงและก็ทำได้จริง ทีนี้มาดูลูกอมช้างประสมโขง หงส์ประสมกา พญาเทครัวของหลวงปู่ครูบาออกันนะครับ รายละเอียดเขาบอกว่าจัดสร้างตามตำรับตำรายันครูแห่งหอคำหลวง หลวงปู่ครูบาออท่านอ้างเอาคุณวิเศษเดชพระมนต์ทางด้านเมตตา1มหาเสน่ห์อีก1มหารักอีก1อ้าวมหาหลงอยู่ไหนล่ะเอามาอีก1มหาไวยก็อย่าได้ขาดเอามาอีก1รวมเป็นโอ้โหพระมนต์ทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ทั้งนั้นเอามาทำอะไรนะท่านเอามาลบสูตรเขียนผงพระมนต์ทั้ง5ลงในกระดานชนวน ปลุกเสกให้แต่ละมหามนต์มีคุณมีกำลังดุจพญาช้างสาร อ้าวก็ลูกอมนี่ชื่อช้างประสมโขลงนะครับก็จะต้องปลุกเสกให้มีคุณ รุนแรงหนักแน่นดุจพญาช้างสารคุณวิเศษเนี่ยเป็นคุณวิเศษทางด้านไหนทางด้านมหาเมตตาใหญ่ มหาเสน่ห์ใหญ่มหารักใหญ่ มหาหลงใหญ่และมหาไวยแบบยิ่งใหญ่อ่ะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใหญ่ใหญ่ใหญ่หมดเลยตามเคล็ดลับตัวช้างซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่ว่ากันอย่างนั้น มีกำลังสุดประมาณมีฤทธิ์ทางเมตตานี่มาแล้วครับมีฤทธิ์ทางเมตตา มหาเสน่ห์สุด ที่จะต้านทานนี่เขาเขียนเอาไว้อย่างนี้นะสุดต้านทานถ้าเป็นคำสมัยใหม่หน่อยของพศก็จะต้องบอกว่าสุดตาดไม่ไหวต้านไม่ไหวเลยว่ากันอย่างนั้น ผงทุกอนู เต้นได้หมายถึงผงที่เอามาลบถมผสมปั้นเป็นลูกอมนะครับ ผงทุกอนูเต้นได้เต้นได้จริงไหมเอาเดี๋ยวเล่าให้ท่านฟังมีกำลังมีหัวใจกลายเป็นผงเป็นนี่ กลายเป็นผงเป็นขึ้นมาแล้วทำไมเรียกว่าผงช้างประสมโขงหัวเชื้อครู เดี๋ยวแทรกนิดหนึ่ง การทำลูกอมช้างประสมโขลงของหลวงปู่ครูบาออแม้ท่านเป็นพระมหาเถราจารย์ผู้รอบรู้พระเวทวิทยาคมอย่างสูง รู้ตำรับตำราหลายแขนงหลายสาขาแต่ท่านสร้างลูกอมช้างประสมโขงเอาไว้ในชีวิตของท่านนะ เพียงแค่2รุ่นเท่านั้นรุ่นแรกดูยังไงรุ่นแรกแบบนี้เลยแต่ว่าผ้าห่อเป็นผ้าสีแดง โอ้รุ่นแรกราคาแพงเมื่อก่อนออกจากวัดผมจำได้ว่า300เนี่ยแล้วก็ล่าสุดขายไปคือมีคนมาขอเช่าไป 2,500 นี่นานแล้วนะครับ 2,500 แล้วก็ ผมก็ไม่ได้ตามราคาอีกเลยเพราะว่าในส่วนที่ผมมีเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็เก็บเอาไว้แล้ว ทีนี้การสร้างลูกอมรุ่นแรกนะสีแดงทีนี้ก็มาเป็นรุ่นสุดท้ายรุ่นที่2รุ่นนี้แหละครับ ผ้าสีขาวผ้าขาวนี่เขาบอกว่าเท่าที่อ่านมานะครับเท่าที่สอบถามลูกศิษย์มา เป็นผ้าขาวอาถรรพ์ บางคนบอกเป็นผ้าที่หลวงปู่ท่านใช้บูชาครูการบูชาครูแต่ละครั้งแต่ละปีเนี่ยท่านจะยกครูแล้วครูที่เป็นฆราวาสหรือว่าครูในสายวิชาของเทพคือพลังจิตพลังใจอยู่ในชั้นกามาวจรจะเป็นสายวิชาของเทพก็ดีของครูฆราวาส ของไทยใหญ่เราเนี่ยนะครับ รวมถึงพม่าด้วยมีครูฤาษีครูฆราวาส เยอะแยะเป็นผู้สำเร็จที่ไม่ใช่พระสงฆ์นะครับเยอะมาก เยอะมากมายเลยจริงๆนี่หลวงปู่ครูบาออท่านก็ต้องไปเรียนวิชามาจากครูพระบ้างครูฆราวาสครูฤาษีผู้วิเศษตามถ้ำตามป่าที่อยู่ทางไทยใหญ่บ้างทีนี้แต่ละปีท่านก็จะยกครูด้วยผ้าขาวถ้าครูฆราวาสครูเทพจะยกด้วยผ้าขาว ก็เอาผ้าขาวที่ยกครูเนี่ยโหแรงอยู่แล้วแหละนะผ้าขาวยกครูแต่ละปีแต่ละปีเอามาห่อหุ้มเขียนพระยันต์สร้างห่อเป็นลูกอมช้างหลงประสมโขงรุ่น2ที่ท่านเห็นเนี่ยถือว่าดีชนิดที่เรียกได้ว่าสุดจิตสุดใจ มีลูกศิษย์บางคนบอกว่าผ้าขาวเนี่ยเป็นผ้าดาดเมนก็มีผ้าบังสุกุลก็มีผมก็จะขออนุญาตเรียกว่าผ้าขาวบูชาครูก็แล้วกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจกัน ผมเล่าให้ท่านฟังแล้วว่าฤทธิ์ ของลูกอมช้างผสมโขลงเนี่ยทางเมตตามหาเสน่ห์เรียกได้ว่าสุดต้านทานเลยทีเดียวนะครับหลวงปู่ท่านก็นำผงช้างผสมโขลงที่ท่าน ตำนะที่ท่านเสกได้เนี่ยเป็นหัวเชื้อเนี่ยนะครับมารวบรวมกันแล้วก็เสกซ้ำเสกเพิ่มด้วยพระมนต์ช้างประสมโขงหงส์ผสมกาทีนี้เอามนต์หงส์ผสมกาเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาเสกอัดทับทวีขึ้นไป หงส์ผสมกาเป็นเคล็ดลับวิชามหาเสน่ห์อย่างเอกอุ ท่านหมายใจเอาว่า สัญชาติหงส์แล้วย่อมจะถือกันว่าเป็นพญานกย่อมจะไว้เกียรติหวงตัวยิ่งในศักดิ์ศรีของตน จะผสมพันธุ์แต่ละครั้งแต่ละทีก็แต่เฉพาะชาติเชื้อหงส์ด้วยกันอ้าวถูกไหมครับสัญชาติหงส์ก็จะต้องอยู่กันในหมู่หงส์นอกจากนั้นแล้วอย่าหมายว่าจะได้ มนต์หงส์ผสมกาเนี่ยจึงเป็นมนต์วิเศษที่มีกระแสเมตตามหารักมหาหลงมหาไวย อย่างรุนแรงอย่างยิ่ง เพราะเสกจนเกิดอุคหนิมิตว่า หงส์ผู้สูงศักดิ์ลืมแม้ศักดิ์ศรีของหงส์ ลงมาสมสู่ผสมพันธุ์กับกาดำซึ่งเป็นนกปลายแถวโอ้เจ็บ ลงมาผสมพันธุ์กับกาดำซึ่งเป็นนกปลายแถว อย่างไม่รู้จักเหนียมอายลืมชาติลืมเชื้อหงส์ไปเสียสิ้น โอ้โหเป็นไงรุนแรงนะครับรุนแรงนะอ่านให้ท่านฟังนี่ผมก็ขนลุกเกลียวเกลียว เมื่อผสมแล้วก็ปั้นสิครับปั้นเป็นลูกอมได้ท่านก็ให้เอาผ้าขาวแน่ผ้าขาวมาแล้วผ้าขาวเป็นผ้าขาว ครองตำรับตำราครูแรงบับษาโบราณที่ท่านได้ศึกษาพุทธาคมมา กับผ้าขาวที่ท่านทำพิธีบังสกุลตายบังสกุลเป็นให้ อันเป็นความหมายว่าอาศัยแรงครูแรงตำรา มหายันวิเศษที่ท่านได้สำเร็จมาช่วยอะไรอ้าวฟังครับช่วย อุดหนุนจุนเจือหนุนดวงชะตาให้กลับมีกลับเป็นขึ้นมาได้เพราะบังสกุลเป็นบังสกุลตายผ่านมาแล้วนี่นะกลับมีกลับเป็นขึ้นมาใหม่ได้นะ แล้วก็ลงพระยันผ้าเนี่ยนอกจากเป็นผ้าอัญเชิญครูผ้าซึ่งผ่านการทำพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตายมาแล้ว ก็ยังเอาผ้าเนี่ยมาตัดแล้วก็ลงพระยันพระยันที่ลงก็คือพระยันพญาเทครัวล้านนา ห่อลูกอมช้างประสมโขงผูกเงื่อนตายเอาไว้หมายความว่าห้ามแกะ ถ้าไม่ผูกเงื่อนตายผูกเฉยๆเป็นปกติเหมือนผูกถุงแกงอย่างนี้แกะได้สิครับ ผูกท่านให้ผูกเป็นเงื่อนตายห้ามแกะ ห้ามตัดลูกอมออกมาเพราะท่านกันสิทธิ์หัวใส นำลูกอมแช่น้ำให้แม่หญิงกิน กับกันสิทธิ์ตัวแสบขูดผงลูกอมใส่อาหารให้แม่หญิงกิน เพราะเพียงแค่พกลูกอมผ้าแดงไว้กับตัวก็เป็นมหาเมตตามหาเสน่ห์อย่างที่สุดแล้ว ลูกอมช้างประสมโขงหงส์ผสมกาพญาเทครัวอ๋อตอนแรกว่าทำไมชื่อยาวๆท่านก็ผสมหมดทำหมดสร้างหมดเป็นผงช้างผสมโขงนะได้ผงมาแล้วก็เอา พระเวทวิทยาคมหงส์ผสมกาผสมใส่ลงไปอีกพญาเทครัวอีกดังนั้นลูกอมเนี่ยโห จึงมีคุณวิเศษทางเมตตามหาเสน่ห์อย่างอุกฤษ มีกำลังทางเสน่ห์ดุจพญาช้างสาร แปลว่าอะไรแปลว่ามีพลานุภาพมาก ศิลปินดารานักร้องนักแสดงใช้ลูกอมนี้ผู้คนก็ติดอกติดใจโด่งดังก้องฟ้าพ่อยกแม่ยกรักใคร่อุปถัมภ์ค้ำชูไม่เสื่อมคลาย เราละครับเราท่านถือว่าเป็นปุถุชนคนดีทั้งหลายพกพาลูกอมช้างประสมโขงติดตัวเอาไว้จะบังเกิดมหานิยมคนยกย่องรักหลงระลึกนึกถึงไม่รู้เสื่อมคลายจะหลับก็คิดถึงจะตื่นก็ติดใจ ลูกอมนี้ถือว่าเป็นยอดทางมหาเมตตาใหญ่ชั้นสูง มีพลังทางเสน่ห์มาก ในสายวิชาไทยใหญ่ของหลวงปู่ครูบาท่าน หมายความว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่เป็นเจ้าป่า ผสมโขลงจึงเกิดความรักเสน่หา มีกำลังมากดุจพญาช้างสาร ยิ่งเสกเพิ่มด้วย หงส์ผสมกา ยิ่งเมตตามหาเสน่ห์มากเป็นร้อยเท่าพันทวี แล้วยิ่งห่อด้วยผ้าขาวแรงครู พลิกดวงกลับชะตาได้อีก แล้วก็ลงยันพญาเทครัวเพิ่มเสริมเข้าไปอีก โบราณให้ค่าความเป็นเมตตาสูงส่งมาก ท่านบอกว่าอย่าว่าแต่มนุษย์หญิงชายจะเมตตาเลย แม้เทวดาก็ยังหลงไหลรักใคร่เราสิ้นแล อ้าว ลูกอมลูกเล็กนิดเดียวหลวงปู่ครูบาออ ถ้าไม่ดีจริงสร้างได้ง่ายนะ ท่านก็คงทำมาหลายรุ่นแล้ว แต่นี่ในชีวิตของท่านสร้างแค่2รุ่น ก็ต้องเชื่อแน่อย่างมั่นใจว่าเป็นของดีจริงๆครับ เหตุนี้แหละครับผมจึงนำลูกอมช้างผสมโขลง หงส์ผสมกาพญาเทครัวรุ่น2 ผ้าสีขาวนะครับ อย่าลืมมาแนะนำให้ท่านทราบในคลิปนี้ว่า เป็นของยอดพระเกจิเด่นดีทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ชนิดที่เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับอ้าวท่านชมคลิปแล้วต้องการเช่าบูชาวัตถุมงคล ท่านกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบ ในตอนท้ายของคลิปจะมี QR code ขึ้นมา แล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้ติดต่อสอบถามได้อย่างสะดวกสบาย ก่อนจะจากขอประสาทพรให้ท่านจงสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจัง พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาศสันติ สวัสดีครับ